สวัสดีค่ะ ชื่อกมลพร ต๊ะใจชื่อกิ๊กค่ะ มีปัญหาสุขภาพเรื่องต่อมน้ำเหลืองโตค่ะ แล้วก็เนื้องอกค่ะ ตรงบริเวณตรงคอข้างซ้ายค่ะ สาเหตุเกิดจากเราทำงานโรงงานค่ะทำมา 20 ปีก็เลยมีสารพิษตกค้างในร่างกายค่ะ เริ่มแรกก็มีการปวดตรงต้นคอแล้วก็บวม เราไม่กล้าออกจากบ้านเลยค่ะ ก้อนโตขึ้นมากแบบ คอเราปกติแล้วอยู่ๆมีก้อนอะไรอ่ะก้อนเท่ากำปั้นเลยอยู่ตรงคอนะคะแล้วก็ไปหาหมอ หมอก็บอกว่า เราอ่ะเป็นก้อนเนื้อใหญ่ไม่ใช่ต่อมน้ำเหลืองธรรมดา หมอก็บอกว่าถ้าเราจะผ่า 50-50 ครึ่งผ่าแล้วเราไม่รู้ว่าหายหรือเปล่า เครียดมากเพราะว่าเราดูแลพ่อแม่แล้วก็คนในครอบครัวลูกลูกก็ยังเล็กแล้วก็เรียนอยู่นะคะเราอยู่เนี่ยเราดูแลทุกอย่างแต่ถ้าเกิดขาดเราไปคนนึงอ่ะ ครอบครัวเราจะทำยังไง เขาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดีแล้วเราก็มาศึกษาแล้วก็ทานตัวนี้เลยไหนๆก็จะตายแล้วทานให้มันรู้ไปเลยว่ามันดีไม่ดีทานทุกสีที่มีทานวันละ45 เม็ด อยากพิสูจน์มันว่าเป็นยังไงพอเราไปอีกทีหนึ่ง3 เดือนคุณหมอบอกว่า ไม่ต้องมาผ่าแล้วนะเพราะว่าก้อนมันไม่มีแล้วแล้วก็เชื้อตรวจแล้วเรียบร้อยไม่มีอะไรเลยต่อมน้ำเหลืองคุณก็เป็นปกติแล้วทุกวันนี้ไม่ลำบากต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์พอลลิตินค่ะที่เปลี่ยนชีวิตได้ค่ะ